สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม เครื่องรางของเขมรนะฮะเครื่องรางตัวนี้เรียกว่าเป๋อนะฮะของเขมรเขาเรียกว่า เครื่องรางสไลนะฮะเป็นของมนต์ดำเลยใช้เรื่องค้าขายใช้เรื่องเรียกเงินเรียกทองเรียกเพศตรงข้ามร้านไหนขายไม่ดีนะฮะเอาตัวนี้ไปใช้นะฮะอันนี้เป็นแกะสลักด้วย ไม้นะฮะเขาเรียกเป๋อ นะครับเป๋อแม่เป๋อ นะฮะอันนี้ก็คือเครื่องรางอย่างหนึ่งของกัมพูชานะครับเป็นทรงกัมพูชาเลยเป็นทรงแบบเขมรเขมรแท้ๆเลยนะฮะปลุกเสกโดยอาจารย์เขมรนะฮะผมได้มาแค่2ตัวนะฮะท่านใดที่ต้องการนะฮะติดต่อเราได้นะครับติดต่อเราได้นะฮะ วันนี้เราเปิดให้บูชาแล้วนะครับเป๋อนะครับใช้เรื่องหากินนะฮะหรืองานกลางคืนนะฮะเอาไปบูชานะครับจะปังจะหมานเลยนะครับท่านผู้ชม แม่เป๋อแม่เป๋อนะฮะเป็นไม้ของกัมพูชาเลยเป็นพวกไม้อาถรรพ์นะฮะที่เราจัดทำหรือจัดเตรียมมาให้ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับมีจำนวนจำกัดนะฮะแค่2ตัวนะครับแค่2ตัว แม่เป๋อเป็นตำนานของเครื่องรางของเขมรเป็นมนต์ดำเลยนะครับที่ ผู้หญิงท่านใดที่มีไว้นะฮะทำมาหากินขึ้นนะฮะหรือบ้านไหนที่มีไว้ก็จะทำมาหากินขึ้นนะฮะเป็นของที่ใช้เรียกสะกดมนตราต่างๆนะฮะเรียกเพศตรงข้ามเรียก ลูกค้าเรียกเงินเรียกทองนะครับแม่เป๋อนะครับแม่เป๋อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะลงพื้นที่จริงๆที่ประเทศกัมพูชา นะฮะอันนี้เป็นเครื่องรางเลย อันนี้เป็นเครื่องรางแม่เป๋อนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันรอบๆนะครับ ว่าของเราลงพื้นที่จริงๆแล้วก็ไปเจออาจารย์จริงๆนะครับแล้วก็ได้นำเครื่องรางของเขมรนะครับอันนี้เป็นของเขมรนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นไม้แกะสลักเป็นไม้อาถรรพ์นะฮะ ของเขมรเลย นะครับท่านผู้ชมในช่อง YouTube A Black Magic Thailand หรือ TikTok นะฮะกดติดตามได้เลยนะครับถ้าชอบหรือจะลงพื้นที่กับเราได้นะฮะ ส่วนถ้าไม่อยากลงเราก็มีเครื่องรางเป็น amulet นะฮะของทางเขมรนะครับอันนี้แม่เป๋อนะฮะตัวนี้ ปังมากแรงมากนะครับเป็นสายมนต์ดำเลยที่อาจารย์สะกดมาแล้วครับคาถาไม่ต้องมีกำกับนะฮะเรียกใช้งานได้เลยทุกวันพระจุดธูป5ดอกนะครับน้ำเปล่า2ขวดวางข้างผลไม้5อย่างนะครับอย่างละลูกนะครับจุดกลางแจ้งก็ได้ในร่มก็ได้นะฮะบูชาไม่ยากนะครับทำทุกวันพระ ขอหวยรวยเบอร์ฮะขอเงินได้เงินขอทองได้ทองนะฮะตัวนี้ปังมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าสนใจในงานของเราหรือเครื่องรางของเราติดต่อได้นะครับ ID Line เราจะแปะไว้หน้าโปรไฟล์ในช่อง YouTube นะฮะ หรือ TikTok นะครับครับผม A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะ ของสิ่งที่ดีๆของเราเนี่ย เราสรรหาเราลงพื้นที่จริงๆนะครับ กว่าจะได้ของแท้มันไม่ใช่ยากนะฮะ มันไม่ใช่ง่ายนะฮะ เราต้องรู้จักวิธีค้นขวาหาความรู้ค้นหาขวาหาความรู้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะอันนี้คือแม่เป๋อนะครับตำนานแม่เป๋อก็เป็นความเชื่อของทางของคนเขมรนะฮะว่าเป็นยันแหกขานะฮะเห็นอวัยวะเพศก็จะช่วยค้าขายนะฮะการงานหน้าที่นะฮะหรืองานไม่ปังนะฮะขอได้เลยนะครับทำทุกวันพระนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของทางคนกัมพูชานะครับท่านผู้ชมนะครับสองคู่นี้เราก็มาเปิดให้ท่านได้บูชากันนะฮะเป็น amulet ของงานสายดำเขมรนะครับท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็ยินดีนะฮะแม่เป๋อแม่เป๋อใช้เรื่องค้าขายการงานหน้าที่บารมีนะฮะหรือหากินไม่ค่อยคล่องนะครับ ถ้าได้ตัวนี้ไปก็เปรียบเสมือนตัวช่วยนะครับ หรือจะเป็นใช้เรื่องงาน entertain ต่างๆนะฮะลูกค้าไม่มาลูกค้าไม่ปังใช้บูชาตัวนี้นะครับส่วนการบูชาก็ไม่ยากทำทุกวันพระจุดธูป5ดอกน้ำเปล่าวาง2ขวดซ้ายขวาผลไม้5อย่างผ้าขาวไม่ต้องปูก็ได้หรือจะปูก็ได้นะครับไหว้กลางแจ้งหรือในร่มก็ได้นะครับครับผมขอความสำเร็จให้ความสำเร็จนะฮะขอพ่อของเราแท้ๆเลยนะครับ หรือจะทำเรื่องเพศตรงข้ามก็ขอได้เลยนะครับ งาน entertain งานพบปะสังสรรค์หรือเจรจาค้าขายนะฮะเรื่องเซลล์หรือว่าพนักงานขายก็จะดีจะเด่นจะดังนะครับ ปังมากเลยนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะด้วยความยินดีนะครับกับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมในช่องของเรา เพราะเราลงพื้นที่จริงๆนะฮะสรรหาแต่ของ